เฮ้ยอะไร
ไม่มีตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ยัง
<laughs> อะไรของพ่ออะ หาตู้เลยหาตู้อันนี้ไม่ได้ พ่อแย่งเพื่อน พ่อแย่งเพื่อนทำไมดู
นี่เราต้องไปไหนต่ออ่ะ
โอ้เราชุบเพื่อนไม่ได้ ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กันใน map DOORS นะครับก็คือแบบประตูนั่นแหละตามชื่อเลย map นี้นะครับเขาก็จะให้เราแบบว่า เดินผ่านประตูไปเรื่อยๆนะฮะระหว่างนั้นมันก็จะเจอ monster ต่างๆนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่กันในลิฟต์แล้วโอ้โหหมุนอย่างเร็วเลย นี่แล้วพ่อพ่อพร้อมยัง
แล้วอ่ะ
หนูหนูกดเลยนะ เหมือนลิฟต์มันกำลังลง
เออเออดูดูเพื่อนทำไมลอยไปงั้นน่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว เพื่อนไม่ได้ลอย
<laughs> เอ้ยทำไมพ่อหนูเห็นเพื่อนกับลอยอ่ะเพื่อนกับลอย
เออแต่รู้สึกว่าเอ้ย
ทำไมหนูเห็นพ่อ
เพื่อนทำอะไรอ่ะเอ้ยเพื่อนเพื่อนใช้กุญแจเปิดไปแล้วว่าแต่ทำไมมันสั่นๆจัง
เอ้าไปไหนกันหมดอ่ะ
โอ้โหเขามาห้องต่อไปกันแล้วโอ้โหหมุนหมุนอย่างเร็วหมุนอย่างเร็ว
ไปยังไงอ่ะรอพ่อด้วยดิ
มงคล
อืม
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไหวก็ดีแล้ว
อืม
ทางนี้
โอเคโหไปไม่รอพ่อเลย
โอ้โห แล้วพ่อเดินเอียงทำไมอ่ะ
<laughs> ไปไหนอีกอะไปเรื่อยๆเหรอ
ทางนี้ทางนี้ใช่ทางนี้ โอ้ทำไมตู้มันเยอะจังเนี่ย
เราเข้าตู้ได้ปะ
เข้าได้
อ๋อเราเข้าตู้ได้ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
หนูรีบแล้วหนูรีบร้อนหนูรีบร้อน
นี่เขาให้เราทำอะไรอ่ะเราจะไม่เจออะไรใช่ไหม
อือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ หนูเจอกุญแจเอาไปเปิดเอาไปเปิดไปเร็วไปเร็วไปเร็ว หนูเปิดแล้วอึ๊บอ่ะเสร็จแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทำไมตู้มันมีทุกห้องเลยวะ ตู้เอฟอ่ะอันนี้ไม่มี เก็บเหรียญเฮ้ยเหรียญก็เก็บได้ แต่โดนเพื่อนแย่ง เดี๋ยวก่อนนะมันหมุนเร็วไปหมดเลยอ่ะ อืม อันนี้ก็ไม่มีอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วพ่อเจอเหรียญพ่อเก็บด้วยนะ
โอเคอยู่ตามลิ้นชักใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่พ่อเจอกระดาษอะไรไม่รู้อ่ะ
ดูดิดูดิเพื่อนเพื่อน เพื่อนพาเราไปเลี้ยวตามมาพ่อตามมา มันย่อได้ด้วยนี่ว่า มันหนูย่อ พอมายัง
มาแล้วเฮ้ยทำไมหนูเดินตะแคงอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ก็หนูกดย่อแล้วหนูก็เดินตะแคงไง
ดีดีดีเพื่อนเจออะไรอ่ะน้องพีท มาดูดิ
ฮะ อืมทองหรือเปล่าเงินหรือเปล่าโอ้ยเดินเดินชนประตู
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเสียงอะไร
ฝาแลบฝาแลบ
โห ตกใจหมด
ฝาแลบแป๊บแป๊บ
อุ้ย ทางนี้เปิดได้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ตัวอะไรไม่รู้
<laughs> อะไรของพ่ออะ พ่อเปิดลิ้นชักแล้วเจออะไรใช่ปะ
พอเจอตัวอะไรไม่รู้ดำๆอ่ะตกใจเลย
<laughs> พ่อเปิดลิ้นชักหรือว่าอะไร
ไม่ใช่พ่อเปิดประตู
โอ้โหแสดงว่าพ่อโดนประตูหลอก
มาเร็วเราตอนนี้เรามีไกด์นำทาง
พ่อพ่ออย่าเปิดประตูมั่วนะมันจะมีประตูหลอกอยู่
ใช่เหรอ
ใช่
เรามีไกด์นำทางอยู่
โหแล้วไม่มีไฟแช็กกันเลยสักคนเยี่ยมไปเลย อ้าวไปทางไหนแล้วทีเนี้ย ทางนี้ทางนี้ เราต้องหาไฟแช็กเอ้ยเจอเจอไฟแช็กเจอไฟแช็ก
อยู่ไหนอยู่ไหน
เจอไฟแช็กแล้วเจอไฟแช็กแล้ว ทำไมเก็บไม่ได้อะ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ถ่านไม่ใช่ไฟแช็ก
ทางนี้ทางนี้น้องพีททางนี้
ทางไหนอะ
นี่ตามพ่อมาดิทางนี้ทางนี้
หนูหนูมองไม่เห็นอะ
ทางนี้หนูไปไหนพ่ออยู่ข้างหลัง
เออเออมามาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมันติดอยู่กับพ่อ
อะไรเพื่อน
ไม่ใช่มันติดขาพ่ออยู่
พ่อต้องมองหน้ามัน
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่
พ่อจะตายอ่ะ
มันจะมีเสียงจี๊ดจี๊ดแล้วแล้วพ่อก็ต้องดูเว้ย
พี่พ่อจะตายอ่ะน้องพีท
ว้ายตกใจไอ้จี๊ด พ่ออยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงพ่อจุดไฟแล้ว
โอ้เยี่ยม ในที่สุดเราก็มาห้องนี้ได้สักที
พี่พ่อจะตายอ่ะพ่อเติมเลือดได้ปะ
มันต้องมันต้องมันต้องเจอยาก่อนนะสิ
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูหายาให้ อุ้ยเจอทอง ไม่เจอยาครับเจอทอง ไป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 รีบไปห้องต่อไปแล้วเพื่อนเดินถอยหลังอุ้ยไฟกระพริบเหรอ ไม่น่าใช่นะพ่อมายัง
พ่อมาแล้ว
อืม
เฮ้ย
เอ้า ก็เอาละครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เราจะมากัน สี่คนกันทีเดียวเชียวกันนะฮะ <laughs> เฮ้ยอันนี้มันรูปอะไรเนี่ย
โอเค ไปไหนอ่ะ
อ่าเพื่อน
ตามเพื่อนไปตามไกด์ไป
ใครรับหนึ่งนะหนูขอปรับ
ตามไกด์ตามไกด์
<laughs> โอเคเอ่ออันเนี้ยพอเล่นได้ไปเร็ว
อะไรอ่ะ
ทางไหนอะ
ทางนี้ตามเพื่อนไปดิ
หนูหนูตามเพื่อนอยู่พ่อตามใครก็
พ่อพ่อตามใครไม่รู้
พ่อก็ตามเพื่อนอีกคนหนึ่งนั่นแหละ
ตัวดำๆ
พ่อก็ดำเหมือนกัน เฮ้ยพวกเราขาวนี่ว่าไม่พวกเรา
เอาเพื่อนเราหายไปไหนคนนึงอ่ะ
หายไปไหนคนหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า ทำไมพ่อพูดอย่างนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพื่อนหาอะไร
ทางนี้เขามากันหมดแล้ว พ่อกับเพื่อนอะทำอะไรกันอยู่
นอนที่นอนเลย นี่นอนเลย
อุ้ย ถ้าพ่อถ้าพ่อมาแล้วเจอลูกตาสีฟ้าพ่อห้ามมองนะ
ทำไมอ่ะ
คือแบบว่า ถ้าเรามองแล้วเลือดเราจะลดเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่พ่อต้องหันหน้าหนีอ่ะ
โอเคโอเค
อืมอันนี้อันนี้ยังไม่ต้องเปิด
แล้วพ่อจะไปยังไงวะ
พ่อก็
โอเคพ่อไปได้แล้วพ่อไปได้แล้ว
เนี่ยเดินเดินหันหลังอ่ะ <laughs> อย่ามองมันนะ
โอเค
โอเคอู้ฟ้าผ่า
อุ้ยเพื่อนมุดใต้เตียงไหม มุดด้วยมุดด้วย
มุดทำไมล่ะ โหมันเละเทะ เลอะเทอะเละเทะไปหมดแล้ว
นี่เราต้องหากุญแจไปเรื่อยๆใช่ปะ
เออน่าจะใช่นะ
นี่ไงห้องนี้อ่ะห้องนี้อะไรอ่ะ
หนูเจอเงินเจอทอง ไปเร็วไปเร็ว
นี่อะไรอ่ะ
เพื่อนเจอเลยใช่ปะ
เฮ้ยพ่อเจอผ้าพันแผล
เออ พ่อ เลือดพ่อลดปะล่ะ
ไม่นะ
เลือดพ่อไม่ลดพ่อก็เก็บไว้ก่อน
พ่อเจอดินสอด้วย
โอเค เจอดินสอมันเก็บไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ทางตันเพื่อนวิ่งไปเร็ว ข้างหน้านี่แหละ ทางข้างหน้า
นี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้เพื่อนน่าจะเปิดไปแล้ว ไปเร็วไปเร็วเพื่อนไปเร็ว
อันนี้ห้องอะไรอ่ะห้องสมุดเหรอ
หนูคิดว่าน่าจะใช่นะ เปิด เปิดได้ไหม เจอเงินอีกแล้ว
รวยรวยรวยแน่รวยแน่
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว มีเครื่องพิมพ์ดีดด้วย ดีแตะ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 หนูว่า
เอ้า ตู้ถล่ม
ทางนี้ทางนี้พ่อทางนี้ ประตูต่อไปเลยเฮ้ยไฟกระพริบ
เฮ้ย
ไฟกระพริบ เข้าตู้เข้าตู้สิครับเข้าตู้เข้าตู้พ่อเข้ายัง หาตู้เลย
ยัง
หาตู้ อันนี้ไม่ได้ <laughs> พ่อแย่งเพื่อน <laughs> พ่อแย่งเพื่อนทำไม พ่อบอกว่า
พ่อไม่รู้อ่ะ
คุณทรยศกันและกันเว้ย ดู
นี่เราต้องไปไหนต่ออ่ะ
โอ้เราชุบเพื่อนไม่ได้ ทำไมพ่อทรยศเพื่อนอย่างนี้
อ้าวเพื่อนตายสองคนเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ยเราจะทำทำไงอ่ะ
ทำไมพ่อเราพ่อพ่อทรยศอย่างนี้ รับไม่ได้ โอ้โห
เอาน้องพีท
เขาก็เลยจะเข้าห้องเลย
เอาพี่ไปเร็วเน็ตพอหลุด
อ้าว
ไปเลยหนูฉายเดียวเลย
นี่ความทรยศ จะรั่วแล้ว
หนูฉายเดียวเลย
โอ้โห <laughs> คนทำไมต้องเหลือหนูคนเดียวด้วยอ่ะ โอ้ ทำไมพ่อ และ ทำไมเพื่อนตามมาล่ะ นายตามมา นายตามเรามาก็ได้นะไม่ต้องห่วง เราชูไม่ได้เราไม่มี robux <laughs> ไม่ต้องห่วงเราจะฉายเดี่ยวให้พวกนายดูเลย เฮ้ยมันโผล่มา ไปดีกว่าเฮ้ยไม่กล้าเปิดอ่ะ โอเค ทางไหนต่อ เมื่อกี้ประตูที่สิบห้าแปดไม่ใช่ สิบแปดไม่ใช่สิบแปดไม่ใช่สิบเจ็ดนั่นแหละ ไปเร็วไฟกระพริบ สิบแปดใช่แล้ว สิบเก้าไปเลยเร็วๆทางไหนทางนี้ นี่ฉายเดี่ยวตึงๆอ่ะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ทางไหนกันแน่ อุ้ย งั้นลองไปทางนี้ก่อนละกัน อุ้ย มันสั่นอะไรวะ ไปเร็วเจอเงินอีกแล้ว เสียไปหมดแล้วเนี่ย โหทำไมพ่อต้องทรยศคนอื่นอย่างนี้อ่ะ ทำไมพ่อมันคนอย่างนี้ หนูไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเพื่อนกำลังจะเข้าประตูแล้วพ่อก็ ตัดหน้า จะรู้แล้วอ่ะ เฮ้ยเจอเจอละเจอละ กลับทางไหนอ่ะ ฮึบ อืมเออค่อยมองเห็นหน่อย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เก็บไว้ใช้ดีกว่า อ่ะเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโดนในตัวนี้อีกแล้วอ่ะ ก็เอาละครับทุกคน คลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ผมไปละ